ของการรับสมัครนะครับสวหน่อย มีการคาดการณ์กันตั้งแต่ช่วงแรกก่อนที่จะมีการสมัครว่าโอ้โหไอการสมัครสวรอบนี้เนี่ยนะฮะน่าจะมีคนมาสมัครเป็นหลักแสน
ค่ะ อ่า
หรือดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีหลักล้านเลยก็ได้
โอ้เยอะนะเพราะว่าคนน่าจะสนใจกันแล้วผลปรากฏว่า
ใช่ เมื่อวานเนี่ยนะฮะเลขากกตเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันรับสมัครวันสุดท้ายนะตั้งแต่วันที่
สุดท้ายค่ะ
20 จนถึงวันที่ 24 โอ้โห ช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยเขาบอกว่า
อ่า
ตัวเลขไม่วิ่งเลยนะ
ค่ะ
ตัวเลขไม่วิ่งเลย แต่ว่าก็มีการคาดการณ์กันว่าวันสุดท้ายเนี่ยน่าจะมีตัวเลขเนี่ยเกินครึ่งแสน
อืม เพราะว่าการสมัครสวจะไม่เหมือนกับการสมัครก่อนหน้านี้ที่มาสสแล้วถ้าใครรีบมาสมัครก็จะมีผลต่อการจัดอันดับแต่สวเนี่ยจะมาช่วงท้ายๆก็ได้เพราะว่าก็จะมาสมัครตอนไหนยังไงก็ต้องเข้าสู่การเข้าไปเลือกเนี่ยเหมือนกัน
ครับ คือใช่ คือปัญหาเนี่ยมันก็มีคำถามตามมานะว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลายๆพื้นที่เนี่ยมันจะกระทบต่อไทม์ไลน์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกกต.เขากำหนดไว้หรือไม่ เพราะหลังจากที่เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายนะ มันมีรายงานเข้ามาว่า2อำเภอเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีผู้มาสมัครเลยนะคุณหน่อยแน่
มีไม่เลยไม่มีเลยเงี้ยเหรอ
ไม่มีเลยนะ
โอ้โห
มี 2อำเภอแล้วก็มีอีกหลายอำเภอที่ไม่มีผู้สมัครครบทุกกลุ่มนะ
ค่ะ
เรื่องนี้ในคุณแสวงบุญมีนะเลขาธิการกกต.เขาก็ออกมาเปิดเผยนะครับยอดผู้ที่จะมารับสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะก็รายงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับพบว่ามีคนมาสมัครรวมแล้วเนี่ย 48,226 คน แต่ว่าณเบื้องต้นนะมีคนที่มีคุณสมบัติครบไม่มีลักษณะต้องห้ามที่ตรวจสอบไว้เบื้องต้นเนี่ยผ่านการเกณฑ์สมัครเนี่ย 48,117 คนเนี่ยตามที่รายงานหน้าจอไว้นะฮะคือวันแรกเนี่ยโอ้โหน้อยมากนะวันสองวันแรกเนี่ยน้อยมากจริงๆแล้วก็ค่อยมามีตัวเลขกระเตื้องขึ้นในช่วง2วันสุดท้ายแล้วในหลายกรณีในหลายอำเภอนะครับที่ไม่มีผู้สมัครครบทุกกลุ่มและเบื้องต้นตอนนี้ที่คุณแสวงบอกนะครับมี2อำเภอที่ไม่มีผู้มาสมัครเลยนะ
ค่ะ อืม
และมีอำเภอที่มาสมัครเพียงแค่กลุ่มเดียวอีก7อำเภอเนี่ยแล้วบางอำเภอ โอ้โหไม่มีผู้สมัครเลยอย่างนี้มันจะกระทบต่อไทม์ไลน์หรือเปล่านะครับคุณแสวงบอกว่าจะไม่กระทบนะครับในเรื่องของไทม์ไลน์ในการแต่งตั้งในการเลือกตั้งสวนะครับเพราะกฎหมายได้มีการเขียนรับรองไว้แล้วนะครับในมาตรา
อืม
19 แล้วก็มาตรา 40 ว่าการเลือกในระดับอำเภอเนี่ยให้กระทำได้แม้จะไม่มีผู้สมัครครบทุกกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มใดไม่มีผู้สมัครก็ให้งดการดำเนินการนะครับให้มีการงดการดำเนินการเลือกตั้งในกลุ่มนั้นและก็จะไม่มีผลกระทบต่อการเลือกตั้งในกลุ่มอื่นด้วยและในเขตใดที่มีผู้สมัครไม่เกิน5กลุ่มก็ไม่ต้องจัดให้มีการแบ่งสายนะครับส่วนมาตรการในเรื่องของการจัดการฮั้วเนี่ยคุณแสวงบอกว่าทางกกต.เนี่ยได้มีการเฝ้าระวังติดตามทุกเคลื่อนไหวมาโดยตลอดส่วนประชาชนนะครับที่ให้ข่าวนะครับว่ามีการฮั้วเนี่ยก็แจ้งให้มีการผ่านแอป แอปพลิเคชันตาสับปะรดหรือว่าสมาร์ทโหวตได้คือเมื่อวานเนี่ยมีการรายงานข่าวของผู้สื่อข่าวในหลายพื้นที่ที่เข้าไปติดตามเนี่ยเขาบอกว่ามีวิธีการเนี่ยที่สังเกตง่ายๆว่า
ค่ะ
ใครหัวใครมีพฤติกรรมต้องสงสัยเขาทำยังไงรู้ไหมคุณแน่
ทำยังไงคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็จะจ้องตาเลย เขาจะไปจ้องตาคือถ้าใครหลบตาเนี่ยเอาแล้วให้สังเกตแล้วว่ามันแปลกๆแล้วคือปกติเวลาคนมาสมัครอะไรแบบนี้เนี่ยนะเขาก็พร้อมที่จะ
<laughs> อ๋อ เปิด
เปิดเผยตัวอยู่แล้วอ่ะ
เปิดหน้ามาพูดคุยกัน
เปิดหน้าชนอยู่แล้วใช่
จ้องหน้ามองกันคุยกัน
ใช่คุยกันได้มีโชว์ใบสมัครอย่างเงี้ย
ถ้าใครหลบตาปุ๊บ อยากจะเปิดเผยให้เห็นชัดเจน
เมื่อวานผู้สื่อข่าวบอกว่าโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้
อ๋อ
มีหลายคนที่มีพฤติกรรมแปลกๆเหมือนกัน
ค่ะ
เวลาจะยกกล้องถ่ายก็รีบวิ่งหนีเข้าไปด้านในใช่
รีบหนี ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองสมัคร
อันนี้คือเป็นข้อสังเกตของผู้สื่อข่าวเหมือนกัน
คุณเพิ่งมาจากใต้หรือเปล่า
ไม่ได้มาอายุไม่ถึงสมัครไม่ได้
อ๋อไม่ได้เรา อายุไม่ถึงนะอ่อนแล้วไปโอ้
นะฮะ
ค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าทางศาลปกครองกลางก็มีคำพิพากษาเรื่องของระเบียบกกต.ออกมาแล้วด้วยนะเรื่องการแนะนำตัวผู้สมัครสวแล้วก็รวมทั้งสำนักงานกกต.ก็มีการตรวจพิจารณากฎหมายเบื้องต้นไปแล้วยืนยันว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าดูแล้วนะคะมีใครเข้ามาเหมือนคล้ายๆแบบตั้งใจจะมาสมัครเหมือนโกงเนี่ยนะกกต.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลออกมาแล้วหลังจากนี้ก็จะมีระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็สู่ระดับประเทศกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ อ่า